ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิครถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับในส่วนของวันนี้หลังจากที่ทาง Yamaha ได้มีการเปิดตัว MT-07 สองศูนย์สองหนึ่ง รุ่นใหม่เรียบร้อยแล้วในงานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่งมีการเริ่มขึ้นเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเพื่อนๆสามารถคลิกชมที่ปุ่มตัว ไอ ด้านขวาบนตรงนี้ได้ดังนั้นเราจึงขอนำสเปคของมันมาเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดที่วางจำหน่ายอยู่ในบ้านเรากันสักหน่อยดีกว่าครับว่ามันจะมีความได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไรบ้างซึ่งคู่แข่งของมันตัวแรกสุดที่เราจะนำมาเปรียบเทียบในครั้งนี้ก็คือเจ้า Triumph Trident หกหกศูนย์ Middleweight Roadster Bike รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Triumph ที่เพิ่งมีการเผยโฉมเป็นครั้งแรกในโลกเมื่อปลายปีที่แล้วเช่นกันและจุดแรกสุดที่เราจะทำการเปรียบเทียบกันก่อนเลยก็แน่นอนครับว่าจะต้องเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ที่ในฝั่ง Yamaha MT-07 รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นจะยังคงใช้เครื่องยนต์บล็อก สอง สูบเรียง ซี พี ทู Double Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำและมีความจุสุทธิอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบเก้า ซีซี ขณะที่ในฝั่ง Trident ก็จะใช้เครื่องยนต์ที่มีระบบกลไก Double Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำเหมือนกันแต่จะเป็นบล็อก สาม สูบเรียงที่มีความจุเล็กกว่านั้นก็คือจะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเก้า ซีซี ดังนั้นจากความจุที่มากกว่าและจำนวนลูกสูบที่น้อยกว่าจึงทำให้เครื่องยนต์ของฝั่ง MT-07 สามารถทำแรงบิดได้มากกว่านะครับอยู่ที่ หกสิบเจ็ด นิวตันเมตรที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีส่วนเครื่องยนต์ของ Triumph Trident หกสิบ ก็จะสามารถทำแรงบิดสูงสุดได้น้อยกว่าลงมาอีกนิดนะครับนั่นก็คือจะอยู่ที่ หกสิบสี่ นิวตันเมตรที่ หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีและแน่นอนว่าแม้ความจุจะน้อยกว่าแต่ด้วยจำนวนลูกสูบที่มากกว่าจึงทำให้เครื่องยนต์ของ Trident สามารถปั่นแรงม้าได้มากกว่าเครื่องยนต์ของ MT-07 นะครับโดยฝั่งแรกเนี่ยจะสามารถทำแรงม้าสูงสุดได้ที่ แปดสิบจุดสี่หก เอช พี ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีขณะที่ MT-07 ก็จะถูกเคลมแรงม้าสูงสุดเอาไว้ที่ เจ็ดสิบสองจุดสี่หนึ่งห้า แรงม้า เอช พี ที่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีดังนั้นจึงสรุปได้ว่า MT-07 เนี่ยมีแรงบิดมากกว่า Triumph Trident อยู่ สาม นิวตันแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีแรงม้าน้อยกว่า Trident อยู่ถึง แปด ตัวเลยทีเดียวด้านระบบส่งกำลังต้องบอกตามตรงว่ารถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันนี้เนี่ยต่างก็ใช้ชุดเกียร์แบบ หก สปีดเหมือนกันทั้งคู่แต่ตัวชุดคลัตช์ฝั่ง Trident จะจัดเต็มกว่านะครับเพราะมีการติดตั้งชุดกลไก slipper clutch เพื่อลดอาการล้อล็อกตอน change เกียร์ลงหนักๆและช่วยลดน้ำหนักก้านคลัตช์ให้เบาลงได้อีกด้วยซึ่งน่าเสียดายที่แม้จะเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วแต่ทาง Yamaha ก็ไม่ติดตั้งระบบนี้มาให้ในตัว MT-07 รุ่นล่าสุดแต่อย่างใดทั้งทั้งที่คู่แข่งของมันทุกค่ายต่างก็มีระบบกลไกนี้ติดตั้งมาให้กันทั้งหมดแล้วเรียบร้อยในส่วนของระบบการสะเทือนฝั่ง Yamaha MT-07 รุ่นปี ส องพันยี่สิบเอ็ด จะยังคงมาพร้อมกับชุดโช้คอัพตะเกียบคู่หัวตั้งขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรทางด้านหน้า ส่วนด้านหลังก็จะเป็นชุดโช้คเดี่ยว ที่สามารถปรับ preload ได้และทำงานร่วมกับสวิงอาร์มแขนคู่ ส่วนฝั่ง Trident เนี่ยถ้าหากเป็นระบบกันสะเทือนด้านหลัง ก็ถือว่าไม่ได้ดีกว่าตัว MT-07 ไปมากเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นชุดโช้คอัพเดี่ยวทำงานร่วมกับสวิงอาร์มแขนคู่เหมือนกัน แถมยังมีฟีเจอร์ในการปรับ preload อย่างเดียวเหมือนกันด้วย แต่ในส่วนโช้คหน้าของ Trident เนี่ยจะเป็นชุดโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับเป็นที่เรียบร้อย แถมยังเป็นชุดโช้คอัพขนาดแกน สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรที่มีชุดกลไก Separate Function Fork จากโชว่ามาให้ด้วย ซึ่ง feeling การขี่จริงจะเป็นอย่างไรเพื่อนๆก็สามารถคลิกที่ปุ่มตัว i ด้านบนได้ เพื่อชมคลิปการรีวิวที่เราได้เคยทำเอาไว้กับตัว Trident หกหกศูนย์ ตัวล่าสุด ด้านระบบเบรกแม้ตัวรถ MT-07 จะมีการปรับขนาดจานเบรกเป็น สองร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตรซึ่งเทียบเท่ากับตัวรถ MT-09 พี่ใหญ่ของเขา แต่ขนาดจานเบรกตรงนี้ก็ยังถือว่าน้อยกว่าตัว Trident หกหกศูนย์ ที่ให้ขนาดจานเบรกขนาด สามร้อยสิบ มิลลิเมตรอยู่ดี แต่ทั้งนี้ในส่วนของคาลิเปอร์เบรกฝั่ง MT-07 นั้นจะเป็นคาลิเปอร์แบบ Axle Mount สี่ pot ซึ่งมีจำนวนลูกสูบมากกว่าคาลิเปอร์เบรกแบบ Floating Mount สอง pot ของ Trident หกสิบ ดังนั้นจึงถือว่าได้อย่างเสียอย่างกันไปในส่วนของระบบเบรกทางด้านหน้าระหว่างรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันนี้ ส่วนระบบเบรกทางด้านหลังก็จะเป็นแบบ Floating Mount หนึ่ง ลูกสูบเหมือนกันทั้งคู่ แต่จานเบรกของ Trident หกสิบ จะเป็นจานเบรกขนาด สองร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรและแน่นอนครับในฝั่งของ MT-07 ก็จะมีจานเบรกขนาดเล็กกว่า นั่นก็คือจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตรนอกนั้นในเรื่องของระบบความปลอดภัย เอ บี เอส ก็ยังคงมีมาให้อยู่เช่นเดิมทั้งคู่ ด้านชุดล้อที่ให้มาก็จะเป็นล้ออัลลอยเหมือนกันทั้งคู่นะครับ และที่สำคัญก็จะรัดด้วยยางไซส์เดียวกัน นั่นก็คือด้านหน้าจะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบขีดสิบเจ็ด และด้านหลังก็จะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้าขีดสิบเจ็ด เหมือนกัน ไม่เพียงเท่านั้นในด้านชุดเฟรมก็ยังคงเป็นแบบโครงเหล็กห้าเหลี่ยมเหมือนกันทั้งคู่ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องขององศาแผงคอปรากฏว่า MT-07 เนี่ยมีองศาแผงคอที่ชันกว่า เพราะจะเอียงออกจากแนวดิ่งไปแค่เพียง ยี่สิบสี่จุดห้า องศาเท่านั้น แถมระยะ trail ยังสั้นกว่าด้วยนั่นก็คือจะอยู่ที่ เก้าสิบ มิลลิเมตร ส่วน Trident หกหกศูนย์ จะมีองศาแผงคอที่เบี่ยงออกมาจากแนวดิ่งมากกว่า MT-07 อยู่เล็กน้อยนะครับ นั่นก็คือจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหก องศา แต่ระยะ trail จะถือว่ายาวกว่าค่อนข้างมาก เพราะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสาม มิลลิเมตร หรือยาวกว่าเกือบ ยี่สิบ มิลลิเมตรเลยทีเดียว ด้านฐานล้อต้องบอกว่าแทบจะเท่ากันครับ เพราะว่าในฝั่ง MT-07 เนี่ยจะมีฐานล้ออยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย มิลลิเมตรพอดีเป๊ะ ส่วน Triumph Trident หกหกศูนย์ จะมีฐานล้อยาวกว่าอีกเล็กน้อยครับ นั่นก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย กับอีก หนึ่ง มิลลิเมตร เรียกได้ว่าต่างกันแค่เพียงเสี้ยวเดียวเท่านั้นเอง ด้านมิติตัวรถฝั่ง MT-07 รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีด้านยาวอยู่ที่ สองพันแปดสิบห้า มิลลิเมตร ด้านกว้าง เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ด้านสูง หนึ่ง พันหนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร พอเทียบกับ Trident หกสิบ ที่มีด้านยาว สองพันยี่สิบ มิลลิเมตร ด้านกว้าง เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร และด้านสูง หนึ่งพันแปดสิบเก้า มิลลิเมตร ก็จะพบว่า MT-07 เนี่ยมีด้านยาวและด้านสูงมากกว่า Trident แต่ถ้าพูดถึงด้านกว้างกลายเป็นว่า Trident เนี่ยมีด้านกว้างที่มากกว่า MT-07 นั่นเอง ส่วนความสูงเบาะก็ต้องบอกว่าเท่ากันเป๊ะๆครับ นั่นก็คือจะอยู่ที่ แปดร้อยห้า มิลลิเมตรเท่านั้น และถ้าหากได้ลองนั่งขี่จริง เราก็พบว่าความกว้างของตัวเบาะของรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันนี้แทบไม่ได้ต่างกันเลยสำหรับผู้ขี่ที่สูงไม่ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรต่างก็สามารถใช้อุ้งเท้าทั้งสองฝั่งแตะพื้นอย่างเต็มที่ได้เหมือนกันทั้งคู่ และนอกจากความสูงเบาะด้านความจุถังน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันนี้ก็ยังให้ความจุถังน้ำมันมาเท่ากันครับ นั่นก็คือจะอยู่ที่ สิบสี่ ลิตรพอดีเป๊ะ ขณะที่น้ำหนักตัวอาจจะด้วยความที่เครื่องยนต์ของ Trident นั้นมีลูกสูบมากกว่า จึงทำให้ส่วนพ่วงต่างๆ ต้องออกแบบมาให้แข็งแรงกว่า น้ำหนักตัวเมื่อรวมของเหลวของมันจึงไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลกรัม ส่วน MT-07 ด้วยเครื่องยนต์ที่มีขนาดเล็กกว่า และชุดกลไกเสริมยิบย่อยที่แทบไม่มีมาให้เลย จึงทำให้น้ำหนักตัวของมันอยู่แค่เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กิโลกรัมเท่านั้น หรือน้อยกว่าคู่แข่งไปถึง ห้า กิโลกรัมกันเลย และอย่างที่เราได้บอกไปเมื่อกี้ครับว่า MT-07 เนี่ยแทบไม่มีระบบความปลอดภัยใดๆมาให้ผู้ขี่เลย เพราะมันมีแค่เพียงระบบ เอ บี เอส เท่านั้น ไม่ได้มีระบบ traction control หรือว่า riding mode ให้ปรับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้น มีก็แค่เพียงระบบไฟที่เป็นแบบ Full แอล อี ดี และหน้าจอมาตรวัด Full Digital ที่เป็นหน้าจอแบบ แอล ซี ดี ธรรมดาธรรมดาก็เท่านั้น ทีนี้พอเทียบกับ Trident เนี่ยกลายเป็นว่าฝ่ายหลังเนี่ยมีภาษีในด้านนี้ดีกว่าค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าหน้าจอของมันเนี่ยจะเป็นแบบ Full Digital ที เอฟ ที ที่ให้รายละเอียดในการแสดงผลค่อนข้างจะคมชัด ไม่เพียงเท่านั้นยังรองรับการติดตั้งอุปกรณ์สำหรับเชื่อมต่อหน้าจอตรงนี้เข้ากับโทรศัพท์มือถือผ่านสัญญาณบลูทูธ คันเร่งก็เป็นคันเร่งไฟฟ้า Riding Mode ก็มีให้เลือกปรับทั้งหมด สอง รูปแบบ แถมยังมี Traction Control ที่สามารถเปิดปิดได้ตามสถานการณ์หรือว่าความต้องการของผู้ขี่อีกด้วย เรียกได้ว่าจัดเต็มจริง ๆ อย่างไรก็ดีครับ ด้วยออปชันต่างๆ ที่จัดเต็มมากกว่า จึงทำให้ Trident หกสิบ มีราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาท ซึ่งมันจะแพงกว่า MT-07 อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เพราะว่าฝ่ายหลังเนี่ยจะมีการเคาะราคาสำหรับวางจำหน่ายในบ้านเราอย่างเป็นทางการอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น กับอีก เก้าพัน บาทนั่นเอง ซึ่งสุดท้ายนี้คันไหนจะมีความคุ้มค่าในสายตาเพื่อนๆมากกว่ากัน หรือคันไหนจะถูกโฉลกในความต้องการของเพื่อนๆมากกว่ากัน อันนี้ก็คงต้องลองชั่งใจกันดูอีกทีนะครับ ส่วนในวันนี้กระผมแอดมินจอน MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด Following กด See First Fanpage Facebook MotoRival ให้กับพวกเราด้วย แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ